คืนวัดแตก ความจริงที่หลายคนไม่เคยรู้ค่ำคืนนี้ไม่ใช่แค่คืนธรรมดา แต่คือคืนที่แฟนเพลงทั่วประเทศเฝ้ารอคอย เพราะต้นข้าวสุปริยา และไรอัลกาจบัณฑิต เคยร่วมเวทีเดียวกันมาก่อนแล้ว และการกลับมาเจอกันครั้งนี้กำลังกลายเป็นตำนานบทใหม่ของวงการลูกทุ่งไทย และคืนนี้มันไม่ใช่ศึกดวลเดือด อย่างที่หลายคนเข้าใจ แต่มันคือเวทีแห่งมิตรภาพ รอยยิ้มและเสียงปรบมือที่จะถูกจารึกในความทรงจำของแฟนเพลงตลอดไป สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับและผู้ชมทุกท่าน คุณกำลังอยู่กับ Gossip Buzz มักหมอลำนิวส์กับดิฉันแอดมินสาวไอ ผู้ประกาศข่าวมืออาชีพ ที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกเบื้องหลังในค่ำคืนนี้แบบหมดเปลือก ไม่ว่าจะเป็นกระแสฮือฮาบนโลกโซเชียล เรื่องราวจริงที่หลายคนยังไม่เคยรู้ หรือมุมมองที่สื่อกระแสหลักอาจไม่ได้บอกคุณ เราจะรวบรวมทุกความจริง ทุกมิติของเหตุการณ์ มาถ่ายทอดให้คุณได้ติดตามอย่างใกล้ชิดที่สุด ยี่สิบห้า กันยายน วัดท่ากระบือ จังหวัดสมุทรสาคร กลายเป็นเวทีที่ร้อนแรงที่สุดในค่ำคืนนี้ ผู้คนแห่มากันตั้งแต่หัวค่ำ บางคนเดินทางข้ามจังหวัด เพียงเพื่อรอคอยวินาทีสำคัญ วินาทีที่สองดาวรุ่งอย่างยุค ต้นข้าวสุปริยา และไรอัลกาจบัณฑิต จะกลับมาพบกันบนเวทีเดียวกันอีกครั้ง บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงเชียร์ ป้ายไฟ และแฟนคลับที่จับจองพื้นที่แน่นขนาด ทุกคนต่างเฝ้ารอด้วยหัวใจเต้นแรง แต่สิ่งที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ก็คือ ต้นข้าวและไรอัลเคยร่วมเวทีเดียวกันมาแล้วครั้งหนึ่ง ตั้งแต่สมัยที่ต้นข้าวเพิ่งคว้าแชมป์ดวลเพลงชิงทุนได้เพียง ยี่สิบสอง สมัยเท่านั้น การเจอกันครั้งนั้นเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่ไม่มีใครคาดคิดว่า วันนี้จะกลายเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้ทั้งวงการต้องจับตามอง ถ้าพูดถึงหนึ่งในดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งวงการลูกทุ่งไทยในยุคนี้ ชื่อของไรอัลกาจบัณฑิตต้องติดอยู่ในอันดับต้นๆอย่างแน่นอน ไรอัลกาจบัณฑิต หรือที่แฟนเพลงมักจะเรียกกันสั้นๆว่าไรอัน แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวจากเวทีประกวดชื่อดังไมค์หมดหนี้ ด้วยน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ และการถ่ายทอดอารมณ์เพลงที่กินใจทำให้เขากลายเป็นขวัญใจของแฟนเพลงทั่วประเทศในเวลาไม่นาน ตลอดเส้นทางที่ผ่านมา ไรอันไม่เพียงแค่สะสมฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่น แต่ยังคว้ารางวัลและผลงานเพลงฮิตมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพลงประกอบละคร เพลงลูกทุ่งร่วมสมัย หรือแม้แต่คอนเสิร์ตใหญ่ๆ ที่มียอดผู้ชมล้นหลามในทุกจังหวัดที่เขาไปเยือน กระแสความดังของไรอัลไม่ได้จำกัดอยู่เพียงบนเวทีเท่านั้น แต่ยังขยายสู่โลกออนไลน์ คลิปการแสดงของเขามียอดชมทะลุหลักล้านครั้งในเวลาอันรวดเร็ว แฟนคลับทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือศิลปินรุ่นใหม่ที่มีทั้งพรสวรรค์และความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยม ถ้าพูดถึงดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งวงการลูกทุ่งไทยในวันนี้ ชื่อของต้นข้าวสุปรียาต้องติดอยู่ในใจของแฟนเพลงทั่วประเทศอย่างแน่นอน น้องต้นข้าวแจ้งเกิดจากเวทีประกวดดวลเพลงชิงทุน ด้วยเสียงร้องหวานใส และพลังอารมณ์ที่กินใจผู้ฟังทำให้เธอสามารถคว้าแชมป์ได้ต่อเนื่องยาวนานกว่า หกสิบแปด สมัย สร้างสถิติที่ทำให้ทั้งกรรมการและแฟนเพลงต้องจับตามอง ความดังของต้นข้าวไม่หยุดอยู่แค่บนเวทีประกวดเท่านั้น เธอก้าวสู่คอนเสิร์ตใหญ่ งานเทศกาลและงานแสดงทั่วประเทศ มีแฟนคลับเหนียวแน่น ที่พร้อมจะติดตามทุกผลงาน ไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งซึ้งกินใจ เพลงจังหวะสนุกสนาน หรือแม้แต่เพลงในตำนานที่เธอนำมาร้องใหม่ จนกลายเป็นกระแสไวรัลในโซเชียล แฟนเพลงต่างยอมรับตรงกันว่า ต้นข้าวสุปรียา คือศิลปินรุ่นใหม่ที่เต็มไปด้วยพรสวรรค์ ความมุ่งมั่น และเสน่ห์บนเวทีที่หาใครเทียบได้ยาก และค่ำคืนนี้ แฟนเพลงทั่วประเทศกำลังจับตามอง สองดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งวงการลูกทุ่งไทย ต้นข้าวสุปรียา และไรอัลกาจบัณฑิต จะกลับมาพบกันบนเวทีเดียวกันอีกครั้ง การกลับมาครั้งนี้จะกลายเป็นตำนานบทใหม่ที่ทุกคนรอคอย แต่ในยุคโซเชียลคำว่าปะทะถูกขยายใหญ่ขึ้นทุกวินาที คลิปสั้นไม่กี่วินาทีอาจกลายเป็นกระแสร้อนแรงภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง พาดหัวแรงๆทำให้ผู้คนตีความไปต่างๆ นานา หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าเวทีนี้เต็มไปด้วยการแข่งขันที่ดุเดือด แต่ความจริงแล้วเบื้องหลังเวทีเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เสียงปรบมือและความเคารพซึ่งกันและกันของศิลปินทั้งสอง ฝีมือของพวกเขาไม่ได้ถูกนำมาเปรียบเทียบ แต่ถูกนำมารวมกันเพื่อสร้างโชว์ที่ดีที่สุดให้แฟนเพลงได้จดจำ เป้าหมายไม่ใช่การเอาชนะ แต่คือการมอบความสุข เสียงเพลงและพลังบวก ให้กับผู้ชมที่รักและติดตามพวกเขามาตลอด เจ้าภาพงานเล่าให้เราฟังด้วยรอยยิ้มว่า ทุกครั้งที่ต้นข้าวสุปรียา และไรอัลกาจบัณฑิตขึ้นเวทีเดียวกัน บรรยากาศจะเปลี่ยนไปทันที รอยยิ้มของแฟนคลับ เสียงปรบมือที่ดังกึกก้องไปทั่วงาน ทุกคนต่างพร้อมใจกันส่งพลังบวกให้ศิลปินทั้งสองอย่างเต็มที่ ที่สำคัญไม่มีแม้แต่เงาของคำว่าดวลหรือการแข่งขันบนเวทีนี้ มีแต่ความร่วมมือ ความเคารพในฝีมือซึ่งกันและกัน และมิตรภาพที่ชัดเจนตั้งแต่ต้นจนจบงาน แฟนคลับเองก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเขามารอดูรอยยิ้ม ความสนุกและพลังบวกจากศิลปินที่รัก ไม่ได้มาหวังการปะทะหรือดราม่าใด ๆ เลย เพราะสำหรับพวกเขาแค่ได้เห็นต้นข้าวกับไรอัลขึ้นเวทีเดียวกัน ก็มีค่ามากพอแล้ว เราขออวยพรให้ศิลปินทั้งสอง ต้นข้าวสุปรียา และไรอัลกาจบัณฑิต ยังคงเป็นที่รักของแฟนคลับเสมอมา ให้ทุกก้าวเดินบนเส้นทางสายดนตรีเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงปรบมือที่กึกก้อง ขอให้แฟนคลับ คอยอยู่เคียงข้าง คอยให้กำลังใจและสนับสนุนทั้งสองในทุกผลงาน ทุกเวทีและทุกความฝัน เพื่อให้พลังบวก ความรักและมิตรภาพนี้ เติบโตและส่องแสงอย่างงดงามตลอดไป คืนนี้ไม่ใช่ศึกดวล ไม่ใช่การประชันเพื่อหาผู้ชนะ แต่คือเวทีแห่งมิตรภาพ ความรักในเสียงเพลง และการรวมพลังของแฟนคลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในวงการลูกทุ่งไทย บนเวทีเราได้เห็นรอยยิ้มของศิลปิน เสียงปรบมือที่ดังสนั่นจากแฟนคลับ และบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสุข ความผูกพันและความทรงจำที่สวยงาม และแน่นอนค่ะ Gossip Buzz มักหมอลำนิวส์จะไม่หยุดเพียงแค่พาดหัวข่าว แต่จะติดตามทุกเรื่องราวเบื้องหลัง ความจริงที่ซ่อนอยู่ และทุกมุมมองที่ลึกกว่าที่คุณเคยเห็น เพื่อพาคุณไปสัมผัสความจริงที่อยู่เหนือกระแสเสมอ